ครับตอนนี้ ก็กำลังเดินเข้าหมาย นี่เป็นหมายบ่อปลาเทียนทะเลซอย28กลางซอยนะครับ วันนี้ได้มีโอกาสมาทำคลิป อีกหนึ่งครั้ง พอดีให้น้าเดินเข้าไปก่อนนู้นอยู่ท้ายบ่อเราเดินไปท้ายบ่อกัน พอดีผมเคลียร์กับทาง เจ้าของบ่ออยู่ครับจ่ายเงิน บ่อกว้างครับที่นี่คันละ150ปลาออกหมดไม่ต้องชั่งนะครับมาลุ้นกันครับว่าวันนี้ผมจะทำผลงานได้ดีเหมือนเดิมหรือเปล่าแต่มาบ่อนี้ไม่ค่อยพลาดนะครับ มาลุ้นกันครับผมให้น้าสำราญมาเดินมาก่อน นี่เอาตรงนี้เลยวันนี้นะครับได้ที่แล้ว นี่ได้ที่แล้ว เดี๋ยวมารอลุ้นผลงานกันครับ นี่น้าสำราญ นี่ ไอ้ยะ ฮ่าฮ่าครับวันนี้เดี๋ยวผมจะใช้เหยื่อสำเร็จตัวนี้นะครับ ผสมกับเหยื่อเก่า น้ามาใกล้ๆเลยก็ได้นี่มาอยู่เก่าแล้วจะผสม นวดครึ่งถุง วันนี้จะลอง มาเทสเหยื่อตัวนี้ที่บ่อนี้ดูแต่เหยื่อตัวนี้มีขายที่บ่อนะครับ ใส่ไปเลย ใส่กับเหยื่อเก่าที่เหลือมาจากเพชรบุรีนะครับ บดให้เข้ากัน มันได้เลยนี่หว่า ผมยังจะไม่ผสมตัวนี้นะครับเพราะว่ากลิ่นมันได้แล้ว เดี๋ยวถ้ามันไม่กินยังไงจะผสมตัวนี้ลงไป มารอลุ้นผลงานกันครับ ครับสวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับวันนี้ผมมาทำคลิปที่ซอยเทียนทะเล28กลางซอยนะครับ ตอนนี้ก็ ตกใกล้ๆครับมาตกฝั่งนี้ ตีลงไปเม็ดแรกแล้วครับ มารอลุ้นกันนะครับว่า จะได้ผลไหมวันนี้อากาศก็ดูครึ้มๆนะฮะ อากาศไม่สดใสเท่าไหร่ เม็ดแรกลงไปแล้วมาลุ้นตัวแรกกันเลยครับ ว่าจะมีผลงานหรือเปล่า นี่ครับน้าตำรานเขามาช่วยยกของเขาเดี๋ยวเขาจะไปทำงานแล้วครับ มารอลุ้นกันครับว่าจะมีผลงาน หรือเปล่าอากาศอย่างนี้ ตัวแรกมาแล้วครับไม่รู้เป็นปลาอะไร ตัวแรกมาแล้วฮะ นี่ เราจะรอคอย ลากเข้าฝั่ง โอ้โหใหญ่วะ ไม่รู้ปลาอะไร เทโพวะ
บึกว่า เฮ้ยมันมาเร็วจังวะ
แต้มแรกมาแล้วครับเป็นยี่สกนะฮะ แต้มแรก
พอลงเบ็ดเสร็จ ลมก็มาเลยนะครับลมแรงมาก ลมพัด แต่ก็ขึ้นมา2แต้มแล้วนะฮะแต้มที่2ก็ไม่ได้กดชัตเตอร์ มารอลุ้นกันไปเรื่อยๆอาจจะได้ถ่ายไม่ครบนะครับเพราะว่าลมแรงมาก เดี๋ยวน้าสำราญเขาก็จะไปทำงานแล้วอยู่คนเดียวก็ไม่ค่อยสะดวก
ครับโดนอีกตัวแล้วเร็วๆ
เอาตลิ่งแล้ว
ไม่วิ่งโฉบไปโฉบมาอย่างเงี้ย
ที่มันวิ่งนี่เหรอสายมันหย่อน
มาอีกหนึ่งตัวครับ ก็ ขึ้นมาอีกหนึ่งแต้ม เป็นรถถัง เจ้าลมแรงมากปลา เป็นรถถังอยู่ ลมมันแรงครับช่วงนี้มันกินอืดนิดนึง ก็บางครั้งก็จะไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับเพราะว่าลมแรงมาก ก็กินเรื่อยๆครับ นี่ก็ตัวที่ประมาณตัวที่6แล้วฮะ6หางแล้วนะครับ เต็มปากทุกตัวนะฮะ ตัวนี้น่าจะมีไข่
10 โมงกว่าๆก็มีฝนตกลงมานะครับ ลมก็แรง ตอนนี้ผมแก้ไข โดยการที่ลดระยะการตี ให้มันใกล้เข้าฝั่งเข้ามา ผมตีออกจากฝั่งไม่เกิน5 เมตรเองครับ เพราะว่าลมมันแรงมาก ปลามันก็เริ่มเงียบนะฮะ ช็อกไปเฉยๆเลย ตั้งแต่หลังฝนตกมาก็ดึงครั้งหนึ่ง แต่ผมทำหลุดไป นี่ผมย่นระยะมาตี ไม่เกิน5 เมตรนะครับ มาลองดูครับว่าจะได้ผลหรือไม่
ยังเป็นยี่สกอยู่ครับ ดูลอกจะออกไหม ปลานิลลูกเกิดครับเดี๋ยวผมจะออกไปซื้อข้าวครับทุกคน เนี่ย ผมตีเหยื่อแล้วผมมัดเบ็ดไว้อย่างนี้ครับ กลับมาแล้วมาลุ้นกันว่า ปลาจะกินไหมก็เดินไปหน้าบ่อก็ ร่วมกิโลแล้วครับ มันไกลมากนู้น บ่อมันกว้างนะฮะ ผมมัดคันเบ็ดไว้ติดกับตอ กลับมามาลุ้นกันครับ ไปซื้อข้าวก่อน ไปครับทุกคน กลับมาแล้วทุกคนได้ข้าวมาแล้ว นี่ข้าว กะเพราไก่ไข่ดาวเดิน ไปกลับ2 กิโลรู้ อ้อมไป มาลุ้นกันครับผมมัดเบ็ดเอาไว้ มาลุ้นกันว่าจะมีตัวอะไรดึงเบ็ดผมไหม ว้านิ่งเลย มองเห็นไกลๆว่านิ่งนะ ดู เฮ้ย เฮ้ย สายเป๋เอาโดนอย่างนี้โดนนี่ อย่างนี้โดนแล้วอย่างนี้โดนแล้วเดี๋ยวตั้ง นี่อย่างนี้โดนอย่างนี้โดนเนี่ยสายเป๋ดีนะมัดไว้โอ้โหดูเชือก เดี๋ยวมาลุ้นกันเลย นี่ฮะ สายมัน ลากออกไป ลากขนาด น่าจะโดนยี่สกแล้ว โอ้ดูลอกผมมัดไว้เฮ้ยคันยุกยิก กลับมาจาก ไปเอาข้าวก็ กินเลยโดน ครับ ครับตอนนี้ก็ 3:30 โค้งสุดท้ายแล้วนะครับเดี๋ยว อีกไม้สองไม้ก็จะสรุปตัวปลาให้นะฮะ วันนี้ลมแรงปลาไม่ค่อยเอาเลย ดูสภาพลมนะครับ มาบ่อนี้ก็มาได้นะครับเทียนทะเลซอย28นะฮะค่าคัน150 บาทนะฮะเหยื่อผมก็มีขายอยู่ที่นี่นะครับมักฟิตผงสำเร็จ แล้วก็ ขาย ตอนนี้เอาบัตเตอร์ แยมโรบัตเตอร์มาลงด้วยนะครับช่วยอุดหนุนด้วยนะครับ ใช้ดีกับบ่อนี้นะฮะบ่อนี้ผมตก ตะกร้อตายนะครับเป็ดเบอร์2เพราะว่าหนีลูกเกิด วันนี้ได้ไม่เท่าไหร่ครับก็เดี๋ยวจะมาสรุปช่วงท้ายให้ วันนี้อากาศมัน ไม่ค่อยดี ถ้าอากาศดีผมว่ามันจะกินจัดกว่านี้หน่อยนะครับ เน้นเบ็ด เล็กๆครับที่นี่ปลาจะกินค่อนข้างละเอียดนิดนึงนะครับ มาลุ้นกันอีก ครั้งต่อครั้งเดี๋ยวก็จะสรุปตัวปลาให้นะครับ ก็มาถึงช่วง สุดท้ายนะครับเม็ดนี้เม็ดสุดท้ายแล้วกินไม่กินผมก็กลับแล้วนะครับตอนนี้ก็4 โมง เดี๋ยวจะให้น้าสำราญยกปลามา ให้ดูนะครับเพราะว่าจะจบคลิปแล้ว น้าสำราญยกปลามาเลย ช่วงบ่ายมาก็ เงียบเลยฮะได้ขึ้นมาอีก2ตัวแค่นั้นเอง วันนี้ก็แค่นี้ก่อนครับตอนนี้ก็ จะ4 โมงแล้วผมจะ ขอตัวกลับบ้านแล้ว น่าจะได้ประมาณ8 หางหรือ9 หางนี่แหละครับหลุดไป1โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับวันนี้เพิ่งมีแดดครับฝนตกมั่งลมแรงมั่ง เดี๋ยวมาดูตัวปลากันนะครับ นี่ครับน้าสำราญยกปลามาแล้วอ่ะฮะ กี่ตัวครับนะ10 ตัวใช่ไหมรวมปลานิล
10 ตัวแล้วปลานิล
ปลานิลโบ นี่ครับ
นี่นินโบ้หนึ่งตัว
โอกาสหน้าก็ได้มา ทำคลิปกันใหม่นะครับวันนี้ก็ แค่นี้ก่อน